เอ้า ทำท่าไหนเนี่ย <laughs> คนวันนี้เรา จะไป อ่าเขาเรียกว่าตกปลาชะโดกันนะครับ โดยเราจะใช้วิธีตกโดยการ อ่าไป เอาเบ็ดไป ใส่ไว้นะครับ แล้วพรุ่งนี้เราค่อยไปดูนะครับ ซึ่ง ก็เราจะใช้เป็น เนื้อไก่นะครับ เป็นส่วนอกไก่นะครับ ในการ ตกชะโดในครั้งนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะไป ใส่เบ็ดไว้นะครับ โอเคตอนนี้เรา ขอใส่เหยื่อที่เราเตรียมไว้กันครับ นี่ครับนำ ไก่มาหั่นเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ นี่ครับ เอาไก่ใส่ไปในตะขอเราเลยครับ ร้อยเข้าไปครับ เพราะว่าชะโดเป็นเพราะว่าเป็นปลากินเนื้อนะครับ ก็ผมก็ผมก็ยังไม่เคยตกด้วยวิธีนี้นะครับก็ ไปเห็นใน YouTube เดี๋ยวยังไงเราจะไปใส่เบ็ดกันดูว่า พรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงครับนี่ครับ ใส่ประมาณนี้ครับ เบ็ดที่เราก็เตรียมไว้แล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันว่า พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ
Two thousand years later.
ตอนนี้เรามาใส่เบ็ดกลางคืนกันนะครับ ก็มาจริงๆต้องมาตอนเย็นๆนะครับ แต่ เรามา ดึกไปนิดนึง นะครับ ข้างล่างนี่ก็จะเป็น ลำคลองเล็กๆนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ วิธีนี้ โอเคเดี๋ยวเรา ใส่เบ็ดกันเลยนะครับ เบ็ดที่เรา ใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ พันกันหมดเลย
Cái này chảไม่ได้แหละ
ใช่แล้ว เราแกะเบ็ดอันนี้ก่อนครับ มันพันกันอยู่นะครับ ก็เรา จะใช้วิธีการหย่อนเหยื่อเข้าลงไปนะครับ แล้วก็มัดเลยนะครับ ก็ยังไม่เคยตกด้วยวิธีนี้ครับ แต่ อยากจะลองครับ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ
就能接地铁。
โอเคเดี๋ยวเราจะไปใส่เบ็ดกันเลยนะครับ ไป นี่ครับเราก็จะมัด เส้นเอ็นอีกด้านหนึ่งไว้กับพวกหญ้าพวกนี้นะเพื่อพอแข็งแรงนะครับ แล้วเราก็จะหย่อนเบ็ดลงไปข้างล่างแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันนะครับ เราไปใส่ เบ็ด ชุดต่อไปกันเลยนะครับ ข้างล่างจะเป็น พวกงูน้ำนะครับ ก็ กลางคืนจะเยอะครับ นี่ครับส่วนชุดนี้นะครับเรา จะเอา มัดกับ ไม้นะครับก็จะหย่อนไปกลางๆของ ลำคลองนะครับ เรามัดเบ็ดไว้กันมันจะหย่อนไป ส่วนกลางๆของลำคลองนะครับ เพราะว่า เส้นเมื่อกี้เราเอาไว้ ขอบขอบมุมแล้ว ก็เราจะไม่ลงไปในน้ำครับกลางคืน จะมีพวก งูพวกสัตว์เลื้อยคลานออกมาหา ปลากลางคืนเหมือนกันนะครับ ก็ต่างคนต่างหากินครับ เราจะหย่อน เบ็ด ลงไปนะครับนี่ครับ เหมือนเดิมครับเป็นเหยื่อ นี่ครับอกไก่นะครับเนื้อไก่นะครับโอเคครับ จะไปหย่อนลงไปกัน ครับเส้นนี้เราก็จะหย่อนไว้ไว้ กลางๆของแม่น้ำนะครับ ใช้ไม้ที่หาได้ อ่า ข้างๆนี้เลยนะครับหย่อนไว้แถวๆนี้นะครับ กลางๆนี้เลยนะครับ บางเส้นนะครับเราก็จะ มัดกับไม้แล้วก็ม้วนแบบนี้นะครับแล้วก็โยนลงไปใน ลำคลองเลยนะครับในแม่น้ำเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้ามาดูกันครับ โอเคนะอีกแบบนึงนะเราก็จะ มัดไว้กับขวดนะครับ มัดแบบนี้ครับ เราก็จะโยนลงไปเลยนะครับก็ เพื่อให้มันลอยนะครับมันไม่จมนะครับพรุ่งนี้เรามาถ้าติดกับดักเราจะได้หาเจอนะครับโอเคครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับเบ็ดเบ็ดชิ้นสุดท้ายนะครับก็ เราจะมัดไว้กับพลาสติกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะโยนลงไปเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันนะครับว่า จะได้หรือได้ผลหรือไม่นะครับโอเคไปกันเลยครับ โอเคนะครับตอนเช้านี้เราก็ จะมาดูอ่าเบ็ดที่เราได้วางไว้เมื่อวานครับ ดูนะครับสภาพ ของ แม่น้ำเมื่อวานที่เรามานะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ เมื่อวานเรามา ใส่เส้นแรกเส้นแรกตรงนี้นะครับ เส้นแรกไม่ได้ครับ ปูมันลากเหยื่อของเราไปกินแล้วนะครับเส้นแรก ที่สองนี้เมื่อวานเราวางดีๆแล้วครับ เดี๋ยว โดน ปลาลากไปกินแล้วไปติด อ่า ติดพวกนี่ครับ ติดพวกหญ้าพวกนี้ ตะขอมันไม่ติดปลานะไปติดอะไรไม่รู้นะครับดู ปลามันลากไปกินแล้วไปติดพวกหญ้านี้นะ โอ้ไม่ไหวนะครับ เส้นนี้ก็ เจอปลาลากไปกินครับแล้วก็ มันยังไงอ่ะไม่ได้ปลาไม่ติดเรามัดกับ ต้นหญ้าไว้ครับ ส่วนสองสามเส้นนี้เราต้อง สุ่มอย่างเดียว อะไรวะ
ติด
มันเดียวเอ๊ะ เอ้า ทำท่าไหนเนี่ย <laughs> โอ้ยจับดีๆอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเส้นที่เหลือไปดูเอง ไม่ต้องยุ่งละ โดนตะขอ เกี่ยวมือนะครับ <laughs> เรามองจากมุมนี้ครับว่า มีปลา มีปลามาติดหรือเปล่าครับ ดูจากเชิงแล้วน่าจะไม่มีนะครับ เนี่ยเบ็ดเมื่อวานที่เราเอาไว้ ใส่ตรงนี้เลยครับ เหมือนเดิมครับมันก็ติด พวกเศษไม้ข้างล่างเหมือนเดิมครับ โอเค ไม่ได้ครับ เส้นของมัน โอเคไม่เป็นไรครับ ส่วนเส้นหนึ่งเราก็โยนไปเมื่อวานครับ อยู่ เรามัดกับไม้แล้วก็โยนไปครับ มันลอยอยู่ตรงนั้น แสดงว่าไม่ติดนะครับโอเคไม่เป็นไรครับ เราไปดูสองเส้นสามเส้นสุดท้ายนะครับ น่าจะไม่ได้กินแล้ว นะครับอีกสองเส้นนะเมื่อวานเราเอามา โยนไว้ตรงนี้นะครับ ก็วันนี้
没得多学校。
หายหมดนะครับ มันเราจะโยน ขวดไว้ในในนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่า มันได้ปลาหรือเปล่าครับดูทาง ทางลงครับผมจะลงไปดู เนี่ยเดี๋ยวเชฟไม่ต้องมา ไม่รู้มันลากขวดไปตรงไหนแล้วนะครับ โอ้ ขวดหายนี่เป็นยังไงเนี่ย น่าจะลึกพอสมควรครับ ประเด็นคือตอนนี้เรายังไม่เห็นขวด ที่มันลอยออกมานะครับปกติ มันก็จะลอยออกมานะครับอันนี้มัน หายนะครับขอหาแป๊บนึงนะครับ เหมือนเราจะเจอชิ้นแรกแล้วครับ เป็นพลาสติกใสนะครับเราไม่ได้ โอ้ ติดติดกับไม้หรือว่าติดกับปลาไม่รู้นะครับ มันถูกปลาดึงเข้าไปนะครับ อ๋อดูจากเชิงแล้วน่าจะไม่ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ครับ มันไปติดอะไรไม่รู้ ตกใจ โอ้ย ตายแล้ว ตกใจนึกว่าตัวอะไร โอ้ ตัวใหญ่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราหาวิธีออกก่อน นี่ครับ โอ้โห นึกว่าไม่ได้ซะดูครับปลาไหลตัวใหญ่ครับ โอเคเดี๋ยวเราขอตัด นี่ออกก่อน นี่ครับได้แล้วครับ อะไร กลัวเหรอ เฮ้ยไปไหน มาเอาไปดิ มาเอาไปปลาไหลไง เร็ว เร็วมาจับเอาไปเร็ว เร็วจะไปเอาอีกเส้นหนึ่งไง <laughs> เราโยนไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ น่าจะ ตายไปแล้วนะครับหรือว่า หมดแรงแล้วนะครับ ตอนนี้ เหลืออีก เส้นหนึ่งนะมันหายไปไหนไม่รู้นะครับ เป็นขวดใหญ่เลยนะครับ เมื่อวานที่ผมมัดให้ทุกคนดู เป็นขวดน้ำใหญ่เลยนะครับ แต่ก็อย่างที่ว่าครับมันหายไปได้ยังไง ฝั่งนี้ก็ไม่มีนะครับ โอกาสจมไม่น่ามีนะครับเป็นขวด เป็นขวดตัดก็จริงแต่โอกาสจมไม่น่ามีนะครับ ผมโยนตรงนี้กลางนี้เลยลอยตรงนี้เลย โอเค ถ้าไม่ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะไม่ลงไปหานะครับ เพราะว่าโอกาสหาก็ หาแล้วโอกาสเจอก็น้อยครับ ถือว่า เอาปลาไหลไปก่อนนะครับ ตั้งใจมาใส่ปลาช่อน มาใส่ชะโดครับหรือว่า ได้ปลาไหลเฉยนะครับ ตัวมันก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้น นี่ไหม จับเลย
โอ้ย
โอ้ อะไรกันครับเนี่ย
สีไม่ยาวเลยเนี่ย
เนี่ยเราใส่ทั้งหมดประมาณหกเส้นนะครับ ก็ติดไปแค่ เส้นเดียวครับแต่ก็คุ้มครับ กับเศษไก่เล็กน้อยๆครับเอาถุงมาใส่ดิ ที่จริงเรา จะมาใส่พวกชะโดครับเพราะวันนั้นผมมาเห็นชะโดเยอะครับ แต่ว่าวันนี้น้ำน้ำขึ้นครับก็ ไม่รู้มันหายไปไหนหมดนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งที่เมื่อวานครับที่เป็นขวดครับตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดูขวดแบบนี้ครับ แล้วก็ มันน่าจะดึงน่าจะติดปลาตัวใหญ่ครับ มันน่าจะดึงเข้าไปครับ แล้วขวดนั้นน่าจะจมน้ำไปครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม ตอนที่ผมทำผมใส่เบ็ดแบบนี้มาครับมันก็จะไม่จมครับ แต่นี่คือผมมักง่ายด้วยแหละเราเอาขวดแบบนี้มาใส่ครับก็เลย ติดปลาเลยน่าจะจมครับ ปลามันน่าจะลากไปลงในน้ำแล้วก็ น้ำก็เลยเข้าไปในขวดทำให้ขวดมันจมครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ ห่างหายกันไปนานครับ วันนี้ก็ มาตกปลาแถวนี้ครับ สำหรับ วันนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันหน้าเราจะพาทุกคนไปที่ไหนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอเอาปลาไหลไปทำกินก่อนครับบ๊ายบายครับ